So crazy busy today.
I don't speak Thai.
เชฟต้องตายแน่เลย ไม่สนแล้วหน้าเนยยังไงก็ใส่หน้ากากอยู่ดีอะ ไปชมหน่อย ไปก่อนนะ เอ้ย Hello. Good morning. Good morning. Look at my camera. Good morning. ลูกค้ามาเลย Hello.
What's the camera for?
What do you want to do?
Oh, YouTube channel.
Yeah, I got, I, I got my YouTube channel.
Oh, oh, that's so funny.
Yeah. Yep.
Want to get started?
Oh yeah.
Oh, YouTube setup.
Yeah, just leave it for a bit.
Is it recording already?
Yeah.
Oh, hey there, camera.
Hi. <laughs> So you got this one? My favorite tree in the world.
I don't speak Thai.
Stop.
Mommy Chanel Chanel Oh what a day ปากซีดไปหมดเลย เสร็จไปหนึ่งจ็อบนะคะตอนเช้า วันนี้วันเสาร์เนาะก็เลยได้เริ่มงานตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งเพราะวันเสาร์อาทิตย์ร้านจะเปิดสายหน่อย แล้วก็ร้านปิดบ่ายสองนี่ก็จะมีเวลาเบรกอยู่ประมาณแบบสักสามชั่วโมง เพราะว่าตอนเย็นต้องกลับมาเริ่มงานที่ร้านอาหารไทย ร้านคาเฟ่กับร้านไทยที่ทำงานอยู่เดิน ไม่ถึงห้านาทีก็ถึงละเดินแป๊บเดียวโคตรยุ่งยุ่งไม่ไหวอะ เนททำงานคาเฟ่ที่นี่ได้ยังไม่นานนะคะ ประมาณ สองสาม เดือน ก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ก็คือตอนนี้ก็ยังได้เป็นพนักงานกดช็อตอยู่ยัง ถ้าไม่ไม่ยุ่งบางทีก็ได้เข้าไปเป็นทำ ทำนมทำลาเต้อาร์ตอะไรบ้าง ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ เอาขึ้นนานแท้ ฮัลโหลเบฟขอกุญแจรถหน่อย
แจรถอยู่ในกระเป๋าเสื้อ
โอเค Hi อาชาย see you tonight เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำไมไม่โฟกัสหน้า
Vlog ของยูทูบเบอร์เหรอคะเนี่ย
ใช่ ไม่เป็นแล้วเน็ตไอดอลเป็นยูทูบเบอร์แทน bye bye ไปจริงแล้วเจอกันตอนเย็น See you tonight อ่ะ ปกติวันธรรมดาเน็ตจะแบบว่าเริ่มงานตั้งแต่ถ้าเช้าสุดเลยก็คือเริ่มงานตั้งแต่ หกโมงสิบห้า ที่คาเฟ่นะคะ อุ๊ เสียงอะไรอะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ก็เริ่มงานสายหน่อยเลยวันนี้เริ่มงานเจ็ดโมงครึ่งแต่วันนี้ที่เมือง wagga เนี่ยเขามี เหมือนเป็นการแข่งม้าคนก็เลยน่าจะออกมาแบบกินข้าวกันตอนเช้าก่อนที่จะไปดูไปดูแข่งม้าหวังว่าตอนเย็นจะไม่ยุ่งนะ นี่คือมือของหญิงสาววัยแรกรุ่นเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ ถึงเวลาต้องกลับไปทำงานตอนเย็นแล้วค่ะทุกคน เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นยูนิฟอร์มของร้านไทยนะคะ ไม่สนแล้วหน้าเนยยังไงก็ใส่หน้ากากอยู่ดีอะ ไปกลับไปทำงานที่เรารักค่ะ ไม่ได้ไปทำงานแล้วแหละเดี๋ยว อยู่ออสเตรเลียก็ต้องฟังเพลงภาษาอังกฤษนิดนึง เน็ทดูซีรีส์เรื่องใหม่ที่ ที่ยูนาบีนางแบบ <laughs> ที่ฮันโซฮีไม่ใช่ยูนาบีติดติดนางเล่นเป็นนางเอกเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่า My Name มีแค่แปดตอน
เป็นเรื่องประมาณว่าลูกสาวพยายามจะตามหาฆาตกรของคนที่ฆ่าพ่ออะไรอย่างเงี้ย คือเราอะรอมาตั้งนานแล้ว รอมันจะออก ดีมากที่แบบออกมาพร้อมกันทีเดียวแปดตอนเป็นซีรีส์สั้นของ Netflix เนาะ
เรื่องแรกที่ดูนางอ่ะก็คือเรื่อง E Nevertheless อ่ะยูนาบีกับแจออนสุดหล่อของฉันน่ะ
คือรอดูทุก week มา week ละตอนเนี่ยอ๋อใจจะขาด ดูจบไปแล้วตอนหนึ่งคือแบบ ตอนแรกก็สนุกแล้วอะเดี๋ยวเลิกงานวันนี้จะกลับมาดูต่อ
พี่เมย์ไปไหนอ่ะ เมย์ยุ่งมากช่วงแบบเที่ยงอ่ะคนน่าจะมากินกาแฟก่อนไปอีงานนู้นอ่ะ อะไรนะพี่มุกอะไรนะ
คนเต็มเลยไปตรงนู้น
ต้องยุ่งมากแน่ๆเลยใช่ไหม
ต้องตายเชฟต้องตายแน่
เชฟต้องตายแน่เลย Thank you.
Um, is there room for table two?
Oh, I'm so sorry, we fully booked.
Oh, okay.
Sorry, um, no table available. Sorry for that.
ตั้งทิ้งไว้เนี่ย สภาพ Drop my money want your money ทำอะไรอ่ะ
เห็นกล้องปุ๊บนี่ทำเป็นขรึมนะเว็บ
ไม่มันเขิน
เว้ I came here to drop the money, the money.
แป๊บแป๊บ
Trigger, trigger.
ก็บอกแล้วให้เรียนเป็นสายตลก
Dollar, dollar, drop it on my ass tonight. ทำแทงนะคะทำแทง
Forget me แบบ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 
Dinner.
ได้กินแล้วเหรอ
อืม และนี่ก็เป็นอีก <coughs> หนึ่งวันอันยาวนานของเน็ทนะคะ ตอนเย็นเน็ทก็จะทำงานเลิกประมาณแบบ สามทุ่มครึ่งเนาะ แต่วันนี้ยุ่งมากสี่ทุ่มถึงจะเลิก นี่กับพี่เมย์ก็จะถึงบ้านเวลาประมาณนี้แหละประมาณ สี่ทุ่มนิดๆเงี้ยปกติก็ไม่กินข้าวหรอกแต่ว่าวันนี้มันไม่ไหวจริงๆพี่พี่เมย์ยังตำส้มตำอยู่แต่ว่าเน็ตขอกินก่อน แล้วก็ขอจบ vlog ของ vlog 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 วันนี้เด็กที่ร้านเขาถามว่าเธอถ่ายอะไรหรออย่างนี้เนาะเราก็บอกว่าฉันถ่ายแบบกิจวัตรประจำวันของฉันอะเขาบอกอ๋อ you mean vlog เหรอ vlog vlog ออกเสียงยากเหลือเกิน จบ vlog ของเนทเพียงเท่านี้นะจ๊ะ อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอให้คลิปหน้าเป็นคลิปท่องเที่ยว ขอให้คลิปหน้าเป็นคลิปเที่ยวคาเฟ่สาธุ บ๊ายบาย